อร่อยมากเลย
เอากูเอาแล้วเป็นเม็ดแล้ว
เสื้อจะเลอะไหมเนี่ย
กู
โอ้ยเช็ดแล้ว
เฮ้ย เอากระดาษมาดิ
อืม
หมดแล้วกู
อร่อยมากเลย
อาบน้ำแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเช็คก่อนไม่ยอมกูจะหยิบลูก <laughs> แล้วกูจะอร่อยเหรอเฮ้ย
ให้ยายกินด้วยเร็ว
โอ้ยนี่เขาจะตัด
จะหั่นเอง
ไว้เขากินนะ
เอายังไงก็หนูบอกว่าให้ยายกินด้วย
คืออะไรอ้าว
เยลลี่นั่นแหละ
ฉันนี่
เจ๊
อืม
อ่ะกินให้หมดเลยเขียวๆเนี่ย
อืม อร่อยมากเลย
เดี๋ยวจะมาดิ จะเลอะไหมเนี่ยเสื้อเนี่ย
ก็คง เอาผ้าคีริ้วมา
อืม
เฮ้ยหมดแล้ว เช็ดมือ ไม่ยอม
แม่พี่นะฮะอืม
หยิบให้เป็นน้ำอันหนึ่งหยิบให้เป็น
โอ้ย
หยิบให้พี่น้ำหน่อย
น้ำอันหนึ่ง หยิบให้เป็นน้ำอันหนึ่ง
เก่งจังเลย
ไม่ห่วงเลยนะ
อืม
ไม่หวงหรอก
เดี๋ยวมัน
ไอ้ กูว่าต้องซักเสื้อแล้ว
<laughs>
แม่เปล่าเนี่ย
เก่งจังเลย
เขาชอบกินเลย
มันเป็นยังไงล่ะน้ำ
อร่อยอ่ะหวานนี่
อร่อย นะโอ้ยเสื้อเต็มหมด
บ้าน ไม่อ้ำนาน
กูไม่เอาลูกต้องทำลูกขายแล้ว
มันเยอะเกินไงก็กินทีละลูกสิลูก
โอ้ย